สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขาวันนี้เรามีพระหลายราคานะคะ พี่ขาย้ำว่าหลายราคาค่ะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นกำไลข้อแขนนะคะ พี่กำไลข้อแขนนี่หนูจำไม่ได้แล้วว่าของหลวงพ่ออะไรเขาก็บอกมาแต่หนูจำไม่ได้ค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะ พี่กำไลข้อแขนนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขานะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงก็ติดต่อ add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขานะคะกำไลข้อแขนนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นกำไลข้อแขนค่ะพี่หนูจำอาจารย์ไม่ได้แล้วค่ะ พี่เขาบอกมาว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะ พี่หนูจำไม่ได้ค่ะพี่ขานะคะเก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขากำไลข้อแขนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมีดค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นมีดนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นมีดของหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่อันนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขานะคะด้ามนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ พี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ขาตรงปลายด้ามจะมีอย่างนี้ค่ะพี่ตรงปลายด้ามจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขามีรอยจานค่ะพี่นะคะ ตรงปลายด้ามจะมีรอยจานนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่เป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขานะคะ ส่วนสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่นี่ค่ะ แป๊บนึงค่ะพี่ นี่คือสภาพมีดด้านในค่ะพี่ขาสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขาหลวงพ่อกลวยค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ พี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมโอนค่ะ พี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่นะคะ เป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีดของหลวงพ่อกลวยค่ะ ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อกลวยค่ะ พี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาโอเคนะคะ พี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เป็นทรงพระปิดตาค่ะ พี่แต่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ อ่าอันนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่นะคะเหรียญหล่อโบราณองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนนี้เป็นพระกิ่งค่ะ พี่พระกิ่งพระกึ่นนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่กิ่งองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเป็นพระกิ่งค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปิดตาปู่ทิมค่ะพี่ขาปิดตาปู่ทิมองค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะจะต่อโค้ดเลขสามค่ะพี่จะต่อโค้ดเลขสามนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ นะคะปิดตาปู่ทิมขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญปู่เอี่ยมนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกนะคะพี่พระหน้าปกอันนี้จะเนี่ยค่ะเนื้อหนูก็ดูไม่ เก่งเท่าไหร่ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่พระหน้าปกองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระหน้าปกค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อปู่ทิมเหมือนกันนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงเนื้อกะไหล่ทองนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหลวงปู่สุดเนื้อกะไหล่ทองวัดกาหลงนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมนั่งพานค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้ค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเป็นเหมือนพระยืนถือไม้เท้าหรือเปล่าหรือว่ายังไงดูเอาเองนะคะพี่ขาหนูเองก็ดูไม่เป็นค่ะพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตาไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนด้านหลังจะมียันอย่างนี้เลยค่ะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาเก่าๆองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขาองค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ ห้าร้อยบาทเลยค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้หน้า ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาปลายทางห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพร้อมโอนห้าร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ พี่จะเขียนว่าพ่อกวยค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาทรงพนมมืออย่างนี้ค่ะพี่นะคะ พิมพ์สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นอุปคุปนะคะ พี่ขานะคะ อุปคุปหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดอุ้มบาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดอุ้มบาทองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหลวงปู่ทวดอุ้มบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่หลวงปู่ทวดอุ้มบาทค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุมกระเช้าค่ะพี่หลวงพ่อเงินห่อหุ้มด้วยกระเช้าอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะเริ่มโบราณหุ้มกระเช้านะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญนางกวักค่ะพี่ขาหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะคะ พี่หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนางกวักนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะคะ พี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหานุไอ อะไรนะสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่ตามภาพนะคะ พี่ขาหนูได้มาสภาพนี้อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ อ่าแหวกม่านนี้นะคะ พี่ขาสมเด็จแหวกม่านขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะพระกิ่งองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ พี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเป็นพระนั่งขัดสมาธิอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาขอคนที่รับได้นะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ขาตรงข้างก็เป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ตามภาพค่ะพี่ขานะคะเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาหลวงปู่สุขด้านหลังจะมีรอยอย่างหลังยันอย่างนี้ค่ะพี่ด้านหลังจะมีหลังยันอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่หลวงปู่สุขนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อป่านค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อป่านองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อป่านค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นลิงจับหลักค่ะพี่เป็นลิงจับหลักดูเอาเองนะคะ พี่ขางาหรือว่ากระดูกหนูเองก็ดูไม่เป็นค่ะพี่หนูเองก็ดูไม่เป็นค่ะพี่ขาใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะ พี่ใต้ฐานจะมีรอยจานค่ะพี่ขานะคะ ไม่รู้ว่าจานของที่ไหนนะคะ พี่ขานะคะหนูได้มาสภาพนี้อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ลิงจับหลักนี้เป็นงาแกะหรือเปล่าน่าจะหนูไม่หนูไม่มั่นใจหนูเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะพี่ดูเอาเองนะคะ พี่ขาดูเอาเองเลยค่ะ พี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อกันลงยาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันลงยานี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาภาพไม่ชัด add ไลน์หาแม่ค้าได้ค่ะพี่ขาที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นพระหน้าปกอย่างนี้นะคะพี่ขาช่อนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะช่อนี้ได้ตั้งห้าได้ตั้งเจ็ดองค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดองค์ห้าร้อยบาทคุ้มแล้วค่ะพี่ขาที่ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขานะคะเจ็ดห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาพระหน้าปกห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาดูดูคราบเก่าๆค่ะพี่ขาตามบงตามเบ้าค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อเงินองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดก็โทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขา add ไลน์ค่ะพี่ชื่อไลน์จะขึ้นว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่ขานะคะหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายไม่ทราบที่นะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้ค่ะพี่นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขาเนี่ยค่ะหนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรเพราะว่าดูดีมากเลยค่ะพี่ขานะคะหน้าตาก็หล่อด้วยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะภาพถ่ายนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่ขานะคะอ่ารูปหล่อหลวงปู่บุญใช่หลวงปู่บุญไหมคะพี่หรือว่าไม่ใช่หรือว่าพระชัยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่อแดงๆนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนนี้ก็เป็นนางพญาอกนูนนะคะพี่นางพญาอกนูนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะอกนูนๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญปู่สุดเหมือนกันนะคะพี่ขามาในเรื่องของพลาสติกอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่นะคะพี่ได้องค์นี้ไปพี่ก็ไม่ต้องไปจ้างเขาเลื่อมแล้วค่ะพี่ขาพี่แค่มีสร้อยคอพี่ก็ใส่ได้แล้วค่ะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะใช่เหรียญปู่สุดไหม ไม่รู้อะสุดไม่สุดไม่รู้อะรู้อะ เนี่ยค่ะพี่ ใช่เหรียญปู่สุดหรือเปล่าหนูเองไม่รู้แล้วค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่เหรียญเก่าโบราณนะคะพี่ขาเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้เอ้ยขอโทษค่ะหลวงพ่อกลวยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อกลวยองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อกลวยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรหรือเปล่าหรือว่าหนูก็ไม่รู้เลยค่ะพี่นะคะอันนี้มีหลังยันอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อกลวยค่ะหนูได้มาสภาพนี้ด้านหลังก็จะมีแปะอะไรแปะอย่างนี้หนูก็ดูหนูก็พูดไม่เป็นนะคะพี่นะคะเป็นแปะอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นขุนแผนขี่ไก่ค่ะพี่ขุนแผนขี่ไก่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะพร้อมกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะเอาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะพลาสติกหุ้มอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขุนแผนขี่ไก่นี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาขุนแผนขี่ไก่ค่ะส่วนนี้หนูเอ่อพระเทิดขนนกค่ะพี่อันนี้พระเทิดขนนกนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ขาพระเทิดขนนกองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าปากน้ำค่ะพี่พระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสามนะคะพี่ขานะคะพี่ดูความเก่าของกล่องก่อนค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาพระเนื้อผงปากน้ำค่ะพี่ปากน้ำนะคะพี่ขาจับเบาๆค่ะเดี๋ยวร่วงแตกงานเข้านะคะพี่ขางานเข้าแม่ค้าเลยค่ะพี่นะคะองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่สมเด็จปากน้ำนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะพี่ดูความเก่าค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จปากน้ำนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาถ้าเกิดพี่คนไหนดูแลไม่ชัดยังไง add ไลน์หาแม่ค้านะคะพี่ add ไลน์หาแม่ค้าขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าก็พยายามซูมให้ชัดๆนะคะพี่ขา ความสามารถของแม่ค้าก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่ขานะคะ ดูกันเอาเองนะคะ พี่ขาไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเอ้ยขอโทษค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขานะคะ สมเด็จปากน้ำรุ่นที่สามนะคะ พี่ขาพี่ขาดูเอาเองเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนุมานค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่แผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ แผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาท ด้านหลังจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงองค์ไหนภาพไม่ชัดนะคะ พี่ขานะคะ แผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาโอเคนะคะ พี่ อี พี นี้พระแต่ละองค์แต่ละราคาอาจจะไม่เหมือนนะคะ แต่ละองค์ราคาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่คะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดแคปรูปมาหาหนูได้นะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่สวัสดีค่ะ